รีบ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 นัดหมอไว้ไม่ใช่หรือไง
กูรีบอยู่เพิ่งตื่นเอออยู่
นี่ผมเองก็ไม่ได้ต้องมารบกวนผัวอีก
ถ้ามึงคิดว่ารบกวนมึงก็ไม่ต้องทำค่ะ
<laughs> เมียผมเนี่ยเวลาซื้ออะไรเนี่ยเป็นคนเห็นคุณค่ามากครับดูสิครับรองเท้าคู่ใหม่เห็นคุณค่าว่าใส่ดีเลยซื้อทีเดียวหลายคู่เลยเนี่ยเกือบสิบคู่ <laughs>
ซื้อก็ซื้อเหมือนกันไม่ต้องมาถามอีกว่าไปซื้อที่ไหนใส่ให้พังแล้วค่อยซื้อมันก็เปลี่ยนรุ่นใหม่แล้ว คือเบื่อจังเลยอ่ะเป็นคนที่สวยสว่างออร่าทั้งตัวเลยอะค่ะ ขนยาวเร็วอะต้องโกนบ่อยมากขนยาวเร็วมากเลยอะต้องโกนทุกวันเลยอะเบื่อมากเลยค่ะ
อันนี้ขนรักแร้เหรอจ๊ะฉันนึกว่ากาบมะพร้าว
อันนี้ขนรักแร้ค่ะพอดีว่าโกนข้างหนึ่งไม่โกนข้างหนึ่งจะได้เห็นความแตกต่างพี่หมอหลิงคะหนูมีปัญหาหนักใจมากค่ะมาที่นี่นะมีแต่คนทักว่าทำไมหน้าสวยขึ้นหน้ายกกระชับไม่ย้อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่า
คือสวยหมดเกือบทั้งร่างแล้ว
ค่ะมีตรงไหนคะ
ยกเว้นจุดซ่อนเร้นนะคะ
วาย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 
พี่หมอไว้เบามากเลยนะหนูเห็นก็ ทำไมมันดำขนาดนี้
นี่เลี้ยงมาให้เหรอคะเลี้ยงมาให้ดู
เลี้ยงไว้ให้ค่ะแล้วหนูจะให้ดูหนูโกนข้างเดียวอันนี้โกนเมื่อเช้านะคะอันนี้สามวันโกนทีหนึ่งกลัวแบบว่าไม่ถึงวันโกนหนูก็ยังไม่โกนค่ะ
แต่อันนี้ยาวเกินไปนะคะช่าง
ซันซิลเข้าได้นะคะขนจักรแล้พันกันเป็นก้อนเลยก็เลยอยากให้พี่หมอหลินนะช่วยหน่อย
อืมเลยนะ
อันนี้แค่ขนรักแร้นะคะยังไม่รวมถึงขนนะคะถ้าขนดกลกลุงลังถักเป็นเปียเลยค่ะ
จริงๆเนี่ยไม่ยากเลยเราก็ใช้แค่ Gentle Yag Laser กำจัดขนแค่นั้นเองใช
เหรอคะ แล้วมันจะขาวขึ้นด้วยไหมคะ
่ มันมีวิธีเวลาทำ Gentle Yag กำจัดขนนะเมื่อขนหายผิวมันเรียบขึ้นผิวก็จะดูเนียนและใสขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะพื้นฐานมันดำมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ทั้งตัวสวยหมดแต่พี่หมอแต่พอยกแขนปุ๊บโพสท่าเอ๊ะผัวบอกว่าอยากกินหนังไก่ทอด
ก็มีทั้งหนังไก่แล้วก็รอยคล้ำใช่ไหมคะแล้วก็ขนที่เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ เขาบอกรอยคล้ำเกิดจากการเสียดสีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณสามีชอบถูบ่อยค่ะชอบแย่ค่ะชอบแย่
อ่าอ่า หรือบางคนเหงื่อเยอะก็มีผลนะคะอ่าเหงื่อเยอะ
เอามีผลด้วยเหรอคะ
พี เอช ของความเป็นเหงื่อมันจะทำระคายเคืองผิวด้านบนอย่างเคส MadamPam เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ Gentle Yag กำจัดขนเพราะเขามีขนที่หนาที่เยอะแล้วก็ผิวกระด้างน้ำหนักตัวเยอะอ้วนหรือว่าผู้หญิงหลังคลอด
ค่ะ อันนี้พี่หมอบูลลี่หรือเปล่า <laughs> ไม่ไม่โดยทั่วไปโดยทั่วไป
ไม่อันนี้พูดโดยทั่วไป เราก็จะใช้เลเซอร์รักษาเรื่องความคล้ำความดำก็คือทำให้ขาวใสขึ้นด้วยแหละ
อ่า ค่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะครับพี่หมอ
โชว์
เลี้ยงไว้นิดนึงกลัวพี่หมอไม่เชื่อว่าขนขึ้นเร็วมาก
ในชมสิอุ้ยดูไม่ได้เดี๋ยวเลเซอร์เดี๋ยวเลเซอร์ออก
<laughs> แน่นมากรากขนแน่นจะเริ่มจากข้างไหนก่อนดีคะ
เริ่มจากโกนก่อนเลยละกัน
โกนก่อนเลยเหรอคะอันนี้เนี่ยพี่พี่แนะนำว่าให้แว็กดีกว่า
โอ้ยรำคาญ
อ้ายคุณมันถึงอะไรเร็วเรื่องรถเร็วขนาดนี้ฉันเสียวฉันแสบฉันแปลบปลาบไปหมดแล้วนะเธอหนังคนนะคะไม่ใช่หนังคางคก ตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวถักเปียเผื่อซันซิลเข้า <laughs> พี่หมอนัด สิบเอ็ดโมงเช้าหนูก็อุตส่าห์เลทมาสักเที่ยงครึ่งพอมาหาพี่หมอพี่หมอมาหาหนูตอนบ่ายโมงพี่หมอทำไมช้าจังเลยคะ
ขออภัยจริงๆนะคะที่ช้ามากเลย
ค่ะ <laughs> นี่ช้ามากเลยเอ๊ะเดี๋ยว
แต่วันนี้เดี๋ยวจะแก้เผ็ดเอาไม่ใช่
อ่าอ่ะอุ้ย
ไม่ได้ว่าแก้เผ็ดแบบนั้น
ค่ะค่ะ
คือแก้แก้เผ็ดรักแร
คือแกให้สวยข้ึ้นเออพอดีว่าอยากได้รางวัลรักแร้งามมาค่ะจากเวทีมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยนางงามรักแร้งามเหมือนโกโก้
โอเค
เอออารยะ <laughs> สุภเริก
โอ้โห
ไหวไหมคะ
สบายมากเลย
หมอต้องปิดหน้าเลยดูสิ
มา
ไม่ใช่หมอต้องปิดหน้าหรอกหมอบอกว่ากลัวเชื้อโรคเข้าจมูก
มันจำเป็นต้องไม่ว่าทุกคนก็ต้องปิดเลเซอร์มันจะไปกำจัดที่รากขนและขนบางทีขนแข็งๆนะมันก็คือจะเด้งเด้งออกมา
<laughs> ค่ะ อ๋อสรุปก็คือขนจะแทงหน้าหมอนะคะนี่หนูเลี้ยงไว้จนเห็ดขึ้นเลยนะคะ
อ่า
<laughs> นี่คืออะไรครับ
เครื่องดูดควันค่ะ
อ๋อดูดควันเหรอคะคิดว่าจอตรงนี้
MadamPam
<laughs> ใส่แว่นตาด้วยเหรอคะ
อ่าค่ะ
อ๋อเป็นการเลเซอร์ขนสามมิตินะคะท่านผู้ชมอ่าอ่าใส่แว่นตา
ใช่ พี่หวานพี่หวาน
มีความหนาเหมือนหนังช้าง
โอ้โห หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
จริงเหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูเชิญแม่หญิงลีมาทำ
<laughs> นี่คือกลิ่นกลิ่นขนของตัวเองนะคะเจ็บไหมคะความรู้สึก
ไม่เจ็บค่ะ
อ่ามันจะเหมือนแบบหนังกระติกดีดเล็ก
เหมือนตอนโดดหนังยางตอนเด็กๆอะค่ะแล้วก็หนัง่ยางดีด
ๆใช นี่ใช้เวลาทำแค่ห้านาทีก็เสร็จนะคะ
<laughs> อุ้ยหมองานหยาบหรือเปล่าคะ
อ่าแม่
<laughs>
คือหัตถการกำจัดขนมันใช้เวลาสั้นอยู่แล้วเออ
อ๋อแล้วต้องทำกี่ครั้งคะถึงจะแบบว่าโอเคอะค่ะพี่หมอ
กำจัดขนเนี่ยจะใช้เวลาอย่างน้อย แปดถึงสิบห้า ครั้งค่ะขึ้นกับใครถ้าใครปัญหาน้อยเนี่ยอาจจะใช้แค่
ค่ะ
หกถึงแปด ครั้งก็หมดละ
อ๋อ
ทำห่างกันทุกหนึ่งเดือนแต่ถ้าขนหนาขนดกขนดำขนใหญ่อาจจะจำนวนครั้งเยอะกว่า
อ๋อประคบเย็นนะคะเออมีคำว่าไม่ไหวด้วยเหรอคะพี่หมอ
ไหวไหมคะ อ๋อ
คือทุกคนจะเห็นนะว่าแพมชอบใส่แขนกุดเราก็มากำจัดขนแล้วก็สลายไขมัน
อืม
ด้วย
เลเซอร์อ่าแล้วก็ฉีดสลาย fat
เลเซอร์นะคะแล้วก็ฉีดสลายไขมันนะคะ
อ่า เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย
ทำไมเร็วจังไม่คุ้มเลย เร็วกว่าแต่งหน้าอุตส่าห์แต่งหน้าตั้งนานสรุปหมอทำแป๊บเดียว
อ่าลุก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 
ลุกอะไรล่ะนี่คนยังหนีบจักรแล้อยู่เลย
กำจัดขนด้วยเลเซอร์เนี่ยเป็นการกำจัดขนแบบถาวรนะ
ค่ะ
อ่าใช้เวลาทำแต่ละครั้งเนี่ยไม่นาน ห้าถึงสิบนาที
แป๊บเดียวเองอะเธอ
จริงๆง่ายจะตาย
แล้วไม่เจ็บด้วยแล้วก็แบบว่าชิว ยังบอกว่านี่หนีบจักรแล้อยู่แล้วยังจะให้ลุกอีก
ตายแล้วเธอเหมือนไอดอลฉันเลยอ่ะ
โป่งหินเหล็กไฟ <laughs> อย่างนี้ป่ะ
เสกโลโซ
เอาให้สวยกว่านั้นเลยได้เหรอตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำการปลูกต้นพลูด่าง เนื่องจากการใส่เจลแล้วเดี๋ยวหมอจะเอาพลูด่างมาปัก <laughs> อันนี้เป็นอะไรคะคุณหมอขา
อันนี้เป็นเลเซอร์ที่ใช้สำหรับความขาวใสของรักแร้ค่ะ
อ๋อความขาวใสของรักแร้ใช่ไหมคะที่มีหนูเนี่ยเป็นสีชมพูเรืองแสงอะค่ะพี่หมอ
อืม
พี่หมอคิดว่าการเลเซอร์จะช่วยได้ไหมคะ
สีชมพูเรืองแสงพี่หมอคิดว่าติดเชื้อจ้ะ
<laughs> พี่หมอบอกว่าแต่หมอคิดว่าน่าจะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะคะเชื้อเป็นหนองเชื้อรามีบ้า
เป็นหนองเหรอคะ เราจะทำให้รักแร้ขาวขึ้น
<laughs> ค่ะ
เนียนขึ้นเรียบขึ้น
โอเคค่ะ
ด้วย ทรีดี Laser นะคะโอเค
อ่าจัดไปค่ะพี่หมอพี่หมอแบบว่าตั้งใจทำหน่อยสิคะ
อุปกรณ์ที่นี่นะเครื่องมือที่นี่ที่เลือกมาทุกตัวเนี่ยเป็นตัวที่แบบมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดเห็นผลไม่เจ็บอ่าและเห็นผล
ค่ะ ไม่เจ็บนะคะเพราะหลายๆคนชอบบอกว่ากลัวเจ็บกลัวเจ็บแหมที่เข้าหอวันแรกอ่ะไม่เจ็บเลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องผลข้างเคียงเพราะว่าเลือกตัวที่ปลอดภัยสุดๆแล้ว
อ่านะคะเพราะว่านวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆที่นี่ก็อัปเดตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันค่ะสวยปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงค่ะแต่อยู่เคียงข้างคุณนะคะกำจัดอย่างเดียวไม่พอนะคะยังช่วยลดกลิ่นเหงื่อรอยคล้ำหมองดำนะคะเรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการแต่งตัวไม่ว่าจะใส่สบายเฉียงจะใส่โกออกจะใส่ชุดว่ายน้ำเฮ้ยเธอบางทีพอโกนแล้วก็มันเป็นหนังไก่เราก็เลยแบบว่าต้องมาเลเซอร์ขนเนี่ยโกนบ่อยๆเนี่ยผิวหนังชั้นนอกมันก็เกิดการเสียดสีแล้วมันก็ทำให้ดำไม่ให้คล้ำนะคะ
อ่า ค่ะนี่คือใสขึ้นเดี๋ยวมาทำต่อเนื่องอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งจะเห็นเลยว่ารักแร้ขาวขึ้น
เออใส่ขึ้นจริง
จริงเหรอคะ
เออ
รักแร้ขาวขึ้นจริง
ตอนนี้จักรแล้สวยกว่าหน้าอีกเหรอคะ จบข่าวแล้วนะคุณวิทย์
อืม
คุณคะยังไม่ได้เช็ดอีกข้างจะให้กูลุกอีกแล้วเหรอคะคุณวิทย์ขา
ผมทำไม
เออ
เนี่ยพยาบาลลูกไม่ทันใจหมอลินบอกกูเช็ดเองก็ได้
ใช
เฮ้ยใส่ขึ้นจริงๆฮะ
่ ตอนแรกดำ
เออ
เออ
มากดำด้านเออ
ดำมากนะคะ
ตอนนี้คือ
ดำเหมือนหมีเลยค่ะ
ตอนนี้จะอ่อนลงสีอ่อนลง
อ่อนลงนะคะการทำเนี่ยมันช่วยทำให้ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็หนังที่หยาบกร้านออกไปนะคะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเซลล์ผิวมันไม่ไม่ผลัดเองนะคะแดกปลาทะเลน้ำลึกก็ไม่ได้ช่วยเรื่องคอลลาเจนเดอะดีมีคลินิกค่ะสาขาสมกรหรือสาขาสยามสแควร์ดาแพนสวยได้คุณก็ต้องสวยได้ตั้งแต่หน้า ยันจักรแลนะคะMadamPam มาทำแล้วเราก็ต้องมีโปรพิเศษน้องจ๊าดจัดให้ค่ะ
ค่ะ ที่เห็นทำเนี่ยคือMadamPam จะทำ Gentle แยก ใช่ไหมคะกับ ทรีดี
ค่ะ
Laser ให้รักแร้ขาว
อ่า
ก็คือใครมาทำเนี่ยที่รักแร้หนวดหรือว่าเคราเนี่ยจุดใดจุดก็ได้ค่ะราคา
อ่า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากปกติสาม
ทำไมถูกอะโธ
ก็MadamPam
ว้าย
เท่านั้น
จริงเหรอ
จริง
วู้ แล้วพิเศษกว่านี้มีอีกไหม
เท่านี้ก่อนมาทำก่อน
เท่านี้ก่อน ก็คือหนึ่งครั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะแต่จำกัดนะคะได้คนละสิบครั้ง
คนละสิบครั้งเฮ้ยใครขนน้อยๆอ่ะ
จริง
ห้าครั้งสิบครั้งก็แบบว่าเห็นผลแล้วนะ
ใช
แพมแนะนำนะคะถ้าอยากสวยก็รีบมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโห
่
ถูกแทบแย่แล้วมีบวกเพิ่มไหม
ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ก็คือครั้งละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสุด
แบงค์พันได้ตังทอนหนึ่งบาทนะคะแต่ถ้าไม่ทอนก็ทุบอีจ๊าบเนี่ยแหละค่ะเออ
อ่า ค่ะ ก็คือได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้แต
อ่ารีบ
่ใช้คอร์สได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีหน้า ก็คือปีหกเจ็ด
โอ้ยรอดไปขับMadamPamนะคะอยากจักระแล้ขาวจักระแล้สวยไม่มีเคราไม่มีหนวดก็จัดไปเลยค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
สวยละมุนแบบMadamPam
ค่ะ
เขาจะดูรักแร้ไม่ดูหน้ายก